เยอะมาจากใคร
อะไรอ่ะเอ อมาดิสัตว์มาดิสัตว์เอออันนี้พวกกูคุมอันนี้พวกกูคุมเว้ยพวกกูคุม
มีคน
เกือบตาย
ที่หนึ่งทำเพื่อนกูเหรอ
ไอ้ปอนไหนปอน
อาร์ตถอยอาร์ตถอยไอ้เหี้ยไอ้อาร์ตโดนไล่อยู่ถอยถอยถอย
ใครตบวะไม่ดูไอ้เชี่ยปอนนี่เขาเหี้ยเลย
คิว
ไอ้ปอนมึงฆ่ากูเหรออุ้ย
เอ้ยอาร์ตกู
ไม่ได้ฆ่าไปแล้วแอด
รับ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 
รับแล้ว
สวยอุ้ยไม่ไหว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 
เออสวยกุ้ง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 
ตัวอย่างใหญ่เลย
แขวนมึงยาวมากไอ้ปอนเฮ้ยเอาแม่งมาปอนเฮ้ยกูมีขวดกูมีขวดแจมได้แจมได้แจมได้
ใช่
เออแข็ง
เปิดแม่งเปิดแม่งเปิด
แจมได้แจมได้แจมได้โอ้โหเชี่ยแม่งแรงแม่งโคตรแรง
โอ้ยโอ้ยยังเจ็บเจ็บมาก
เฮ้ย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 อาร์ตกูจะตายอาร์ตกูจะตายอ้าว
เลย
อ่ะฮือ
อุ้ยเกือบตาย
ไอ้ปอนมาลุมตัวนี้เนี่ยโอ้ยเชี่ยมันมีปืนไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เล่นแม่งดิเล่นแม่งดิกลัวเหี้ยอะไรอ่ะเล่นแม่งดิ
อาร์ตเรากูด้วย
แข็ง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  เล่นแม่งดิสัตว์
หรือว่า เหลือเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เหลือผมตายเลย
A few moments later.
เนี่ยกลางน้ำไปเนี่ยมันบวกกันอยู่มันจะตายแล้ว
จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย
ปูปับปูปับปูปับโอ้เฮีย
เฮ้ยกูเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วไอ้ปาร์คป่าวะเนี่ย
มันจะตายแล้วมาขึ้นหน่อย
ตรงนั้นไอ้ปาร์คป่ะ
เอ้ยมาดิสัตว์มาดิสัตว์มาดิสัตว์
โอ้ของดรอป อุ้ยปาร์คดับเอ็กคาลิเบอร์
เฮ้ยกูขอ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 
ดับไฟออกไปเก็บดิดับไฟเก็บ
กูขอกูขอเลยกูขอเลย
นี่อะทุบ
เก็บ
ทุบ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 
เก็บเข้าไปดิ
มันเก็บไม่ได้
ทุบ
มันบ้าไอ้ปอนเก็บข้างในเก็บข้างในปอนเก็บจากข้างในปอน
ทุบทุบเออ
เก็บจากข้างในเก็บจากข้างในปะ
ข้างในเหรอ
ข้างในปะวะ
ใช่เหรอ
เอ้า
อาร์ต
ไอ้เชี่ยแม่งบักไอ้สัตว์
อาร์ตกูตายหลายรอบแล้วเนี่ย
ดาบบักไอ้ดาบแรงด้วย
เออดับแรงด้วยเอามาหากูดิเออมาหากูดิ อุ้ยใคร burn ใคร burn ใคร burn อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิง
burn ไหลสัตว์
อะไรวะ
burn ไหลสัตว์มาดิอุ้ย
เนี่ยกูแขวนไฟ
โคตรโกงตุ่มโคตรโกงอ่ะปอน
ไม่มีเตาเหรอ
ไอ้กูขอมีดกูขอมีดกูขอมีด
อาร์ตอาร์ตอาร์ตมานี่อาร์ตอาร์ตลงมา เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอย่าพ่นกูอย่าพ่นกูโอ้ยโคตรเจ็บเลย
อย่ามาเดินอย่ามาเดินดักหน้ากู
ตายกูว่าไอ้เออตายสัตว์
อย่ามาเดินดัก
ไม่ได้อยู่ได้
โอ้เกือบตายเนี่ย
นี่ทุบกูทุบขี้กูทุบขี้แตกหมดอะ
เดี๋ยวมึงเจอปลาดักกูปลาดัก
เออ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 
เอา
เออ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 
เอ้ยกูนี่กูไอ้สัตว์นี่กูไอ้สัตว์
โคตรแรงอะ
อุ้ยปลากูอุ้ยตัวเบลอเลยปลา
ใคร ทำมึงใครทำมึงเอ้ยบอกกูบอกกู
กูเห็นปะมึงเห็นปะข้างล่างอะลงไปข้างล่างเห็นปะ
คุยเลยอะไอ้ปอนขึ้นมาปอน
ไหน
คุยเลยอะตัวเบลอไอ้สัตว์คุยเลยอะนี่กูสับนี่กูสับเป็นชิ้นเลยตายแล้ว
คาลิเบอร์ไม่ได้วะ
ไอ้อาร์ต ไอ้อาร์ตอยู่นี่ดีกว่า
จับได้แล้วเจ็บ
คุยเลยอะคุยเลยอะ
เพียวคุย
มันติดไอ้นี่ไว้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรโกงไอ้เหี้ยตัวเหี้ยปอนโคตรโกงอะ
ดาบไฟ มันคือดาบไฟเหรอหรือว่า
ที่ดับได้
ในปอนเรากูแข่งปุ๊บมึงก็ปั่นเลยเว้ย
ดาบอะไรวะ
เกิด
อาร์ตมีคนเล่นมึงกูช่วยเอง
คุยเลยอะคุยเลยอะ
ไหน
เอ้ยกูนี่กูนี่กู
เอามึงเหรอมึงเหรอโอเคโอเค
อย่าบังดิมาอย่าบังกูดิ
กู
เฮ้ยเฮ้ย
แห
นี่ ไป
โอ้ย
กู
แล้วไป
ช่วยทัน
หล่นเลย
แล้ว มาดีสัตว์มาดีสัตว์มาดีสัตว์นี่
อุ้ยบอสเกิดบอสเกิด
เล่นแม่งดิเล่นแม่งดิเอาปะล่ะ
ไอ้ในบอเนี่ยเออเลยแม่งเต้นแม่งดิเออล่วงมาแล้วล่วงมาแล้ว
เอาแม่งดิเล่นแม่งดิเล่นแม่งเนี่ยเล่นแม่งดิ เฮ้ยเฮ้ยกูติดอะไรอ่ะเฮ้ยกูติดอะไรอ่ะ
เอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน เอ้ยอย่า เอ้ย
<laughs> กูขอโทษกูขอโทษ
ไอ้ปลาก้าก
กูไม่เห็นูกูไม่เห็น
ตีหัวพ่อ
ไอ้ปอมาลุมกู
อยู่ไหนวะ กำลังไปเพื่อน
โอ้โอ้โอ้
เดินยากจัง
กูได้ไม้ตีหัวพ่องนะ
โอ้ยโคตรโหดเลยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยบอลไม่โคตรโหดอ่ะ
เฮ้ยมีคนมีลูกซองไอ้เหี้ยอย่ายิง
กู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 
เฮ้ยไอ้ป๊า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยคิงเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ
เลีย
อะไรอ่ะเออมาดิสัตว์มาดิสัตว์แถวนี้พวกกูคุมแถวนี้พวกกูคุมเฮ้ยพวกกูคุม
มาจากไหน เฮ้ยมีคน
โอ้โหเกือบตาย
ตบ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 
แถวนี้กูคุมไอสัตว์แถวนี้กูคุมแถวนี้กูคุมนี่
ตบตบ แถวนี้ถิ่นกูถิ่นกู
ที่กู
แข็งแกร่งแล้ววันเริ่มแข็งแกร่งกันหมดแล้วว่ะ
เอาว่ะเริ่มแข็งแกร่งมากู10แล้วอ่ะกูนับ10อ่ะ
อาร์ตอาร์ตตัวนี้ดิอาร์ตตัวนี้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 
โอ้ ไม้ตียุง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 
เอ้ยกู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 
ไหนมึงไหนมึงวะเอานี่มึงเหรอเอา
ไม่เลือกเกิด แข็งแม่ง ไม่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 คนละตัว เล่นไหมเล่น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 
ฟาร์มเฮ้ยปอนปอนปอนของดีปอน
เล่นเล่นเล่น
เก็บลูกซองเก็บลูกซองเลยมาไอสัตว์มา
จะตายแล้ว เอากระสุนหมดแล้วเหรอ
อะ
อุ้ยฆ่าอ่อนแอพวกแอร์สมบูรณ์ตาย
เฮ้ย
มาดิสัตว์มาดิสัตว์
อ่อนแออ่อนแอ
เฮ้ยมีทีเฮดว่ะพัดคุงทีเฮดว่ะอาร์ตเห็นป่ะอาร์ตเห็นป่ะ
ไม่รอดเลย
มาไอพรพร้อมยังปอนพร้อมยังพร้อมยัง
เก็บอันตีก่อนเก็บอันตีก่อน
โอ้โหโคตรนัวโคตรนัว
ได้
ถอยก่อน
ไอปอนกูมีรถกับตันไอปอนไอปอนกูมีรถกับตันไอปอนกูมีรถกับตัน
ไอ้กูมีดเอ้ยกูมีมีด
เข้าไปเลย
มึงดูมีดกูอาร์ตมึงดูมีดกูอาร์ตไป
เอาแม่งดิปอนเอาปอนไอ้ไหวปอนไหวปอน กูแข่งให้กูแข่งให้ปอนกูแข่งให้กูแข่งให้ปอน
ไปเลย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 
กูเข้าไม่ได้กูตัวใหญ่เกิน
ตีแล้วกูตีแล้วกูตีอยู่กูตีอยู่ตีเออ
ติงเอาดิสัตว์เอาดิสัตว์นี่ เฮ้ยใครได้ดาบใครได้ดาบใครได้ดาบ
เข้าไม่ได้
กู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 
เฮ้ยกระป๋องกระป๋อง
จับจนสลัดอ่ะ
แรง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 อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกิดใหม่ได้
นี่อี
เลือดกูน้อย
เฮ้ยข้างขวากูอะไรอ๋อปอนดีกว่า
มีซื้อเกิดเปล่ามีซื้อเกิดเปล่า
มีหัวใจตั้งเยอะเนี่ย
โอเคโอเคโอเคไอ้กูอันดับ9แล้วเว้ย
กูน่ะ11อ่ะ
เชดโดเอ้ยอาร์เดิร์ดเลเวล7อาร์เดิร์ดว่ะอาร์เดิร์ดว่ะมาว่ะ
อุ้ย ออกอาวุธออกอาวุธ
กูติดอ่ะ
ตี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 กูจะตายแห
เข้าไปไม่ได้อ่ะ อยากโดนที่หน้าใครวะ
อุ้ย กูมาเกิดไหนวะเนี่ย
เอิร์ธมึงชื่ออะไรอ่ะ
กูเนี่ยแหละอยากโดนที่หน้าเนี่ยแหละ
คนแล้วมันดูชื่อใจสามคน
<laughs>
มาว่ะมาว่ะมาว่ะเฮ้ยเราเริ่มแบบว่าเริ่มเฮ้ยไออาร์ตนี่ว่ะกูขอโทษอาร์ตกูขอโทษ อะ
ไปโซนข้างล่างกันดีกว่าเพื่อน เฮ้ยมันมีกระทานเนิร์ฟมันมีกระทาน
กูแม่งลุมดัก
เฮ้ย ช่วยอาร์ตช่วยอาร์ตดิช่วยอาร์ตดิช่วยอาร์ตดิ
กูเนี่ยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอยาโดนหลุมโคตรเชี่ยเลย
เอาอาแตก อาแตก
ตายเลยสัตว์โคตรโกง
เดี๋ยวเราไปโซนข้างล่างกันเพื่อน
เฮ้ย
เออ ตีกันเองตีกันเอง
ดีนะกูไม่มีของไอ้เหี้ยมึงตายแล้วน่ะ สวยไปเว้ยเฮ้ยเราไปเอาคิงไปเอาคิงป่ะไปเอาคิงป่ะ อ๋อช่วยหน่อยปอน ไอ้ปอนกูมี burn กูมี burn ไอ้ปอนไปเอาที่หนึ่งมาเอาที่หนึ่งมาเล่นแม่งเลยป่ะ
เรียบร้อยหมด ไม่มีกุญแจเปิดหีบไม่ได้
นี่เผาแม่งเลยเผาแม่งเลยเผาแม่ง
ไปเอากุญแจเปล่าไปเอากุญแจเปล่า
กุญแจอยู่ไหนอะ
อยู่นู่นอยู่นู่นไกลอยู่อะแต่ก็ถึงอะ
เอาที่หนึ่งป่ะเนี่ยแวะเอาที่หนึ่งสักหน่อยนะอยากได้ที่หนึ่งว่ะ
เออขวาน
โอ้โหเจ็บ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 
เล่นเหรอเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาเหรอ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 
เฮ้ยทำเพื่อนกูไอ้สัตว์
ไปเอากุญแจไปเอาดาบเอ็กคาลิเบอร์เดี๋ยวเพื่อน
ได้เลยเพื่อน
เฮ้ยตีเจอตีเล่นแม่งนี่เล่นแม่งนี่
อ้าว นี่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 
รังแกรังแก
นี่นี่แข็งไปซะฟึบ
เออเรียบร้อย
นี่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 
เอาเข้าปั้นเข้าปั้นเข้าปั้น
เขาปั้นเขาปั้นเหรอไอ้ตาย
เข้าปั้นเข้าปั้น
ไอ้ปอนกองปอนกองปอนกองไอ้ปอนมาแคนดี้ปอนมาแคนดี้
เฮ้ยเราเลยกุญแจเฮ้ยกูเลยกุญแจ
เอาเลยเหรอ จะไปไหนตัวปูแม่งโคตรเท่เลยว่ะ ไอ้เชี่ยมันหนีกูไอ้เอิร์ธมึงดูเอิร์ธมึงดูตัวกูดิเอิร์ธเห็นปะเอาแม่งนี่ไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ย
ไหนวะ โหเหี้ยโคตรไกลเลยสัตว์
สัตว์ไม่ อ๋อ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 
อ๋ออ๋อกูโดนไฟ
กูโดนกูโดนกูโดนไอ้เหี้ยกูโดนอ๋ออ๋อ
เฮ้ยมีโล่มีโล่สู้ได้สู้ได้สู้ได้
มาดิสัตว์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 
ติดพิษติดพิษ
โอ้พิษพิษ โอ้พิษเฮ้ย
ตามไปหาอะไรกินแล้วหาอะไรกินแล้ว
เออรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ ไอ้ชี้นี่แม่งเก่งว่ะไอ้ชี้นี่แม่งเป็นไอ้สัตว์
ไม่กุญแจไปแล้วอ่ะ นั่นน่ะมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
มันเปิดกล่องแล้วว่ะ นี่ไอ้สัตว์
เปิดกล่องแล้วไงวะ
เฮ้ยมันยังไม่เปิดยังเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
เฮ้ยกุญแจมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว โอ้ยที่มันปล่อยพิษโอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดตีแล้วหมดตีแล้วนี่หว่า
อุ้ยกูเจอปูดำไอ้เหี้ย
อย่าตีกู
ตาหาอะไรกินแล้ว
อย่าตีกู
อ๋อไอตัวดำๆนี่ใช่ปะ
ใช่ใช่มันที่มันถือกุญแจ
เออกูอยู่มันอยู่กูอยู่เนี่ยกูตีมันอยู่
เอาแม่งดิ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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มันหนีกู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 
กูตายเพื่อน
เป็นไรอ่ะ
ไอปอนกูต้องเริ่มใหม่ไอ้เหี้ยกูโดนลุม
หัวใจหมด หัวใจหมดต้องเริ่มใหม่
<coughs>
About to turn it up.